ค่ะเรามาชมลายชบาสีต่อไปเลยนะคะ เป็นสีม่วงนะ สีต่อไปเป็นสีม่วง นะคะ แล้วก็ สีต่อไปนะคะเป็นสีส้มค่ะ สีส้มนะ สีต่อไปเป็นสีเทาบอกแล้วว่าสีเยอะมากๆนะคะ รอบนี้สีเยอะจริงๆนะคะ ต่อไปเป็นสีกรมค่ะ กรมนะคะ ต่อไปเป็นเขียวมรกตนะคะ สีเขียวมรกต ต่อไปนะคะเป็นเขียวอ่อนค่ะ เขียวอ่อนนะคะ แล้วก็สีต่อไปเป็นสีที่เปรี้ยวใส่เลยก็คือสีม่วงเข้มนะคะ แล้วก็สีต่อไปนะคะเป็นชมพูนุชค่ะ ชมพูนุชนะคะ แล้วต่อไปเป็นม่วงหวานค่ะ ม่วงหวานสวยมากเลยนะคะ ต่อไป เป็นสีเทาค่ะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีเทานะคะ แล้วก็สีต่อไปนะคะ เป็นสีฟ้าอ่อนค่ะอู้สีเยอะมากเลย ต่อไปนะคะ เป็นสีแดงค่ะ เป็นสีแดงเข้มเลยนะ ตัวนี้แดงวายเลยนะ ต่อไปนะคะ เป็นสีชมพูบานเย็นค่ะ สีสุดท้ายนะหมดแล้วนะ มีทั้งหมด กี่สีเนี่ย20 สีได้ไหมเนี่ย สวยมากๆนะคะ ราคา 169 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วผ้ากว้าง 2 เมตร ตัดออกมาสวยนะคะ วางลายประมาณเหมือนเปรี้ยวก็ได้นะ ใครที่อยากตัดแบบนี้ก็ใช้ 2 ผืนนะ สีเดียวกันแบบเดียวกัน 2 ผืน อย่าลืมดู EP ตรงนี้นะคะ หัวมุมด้านซ้ายมือของคุณลูกค้า แล้วก็ร้านเราอยู่ที่จังหวัดตรังอำเภอห้วยยอดนะคะ อีกสาขาอยู่ที่ห้างสิริบันจังหวัดตรังนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามร้านไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดภาพสวยๆจากทางร้านค่ะ ขอบคุณค่ะ